สวัสดีประชาทานผู้ที่ชมผลงานซุปเปอร์เยาแชนแนล วันนี้ก็ดีอยู่ เอาหูฟังนั่งจ้องมองขึ้นเบิ่งแสดง ผู้ลางคนตีว่าจอบ่แจ้งแล้วเห็นพอหินหี <laughs> โทรศัพท์ท่านนั่นที่ยี่ห้อหยังก็ใส่ จอบ่ได้ก็หากมีซะแล้ว แม่เอ้ย เอ โอ อา
แต่ว่าพ่อเหย้าได้เว้าไว้ก่อนหนึ่งอยู่ คนที่บ่ฮู้ อันนี้ผมบ่ได้ย่องเด้ คนที่บ่ฮู้แล้วก็ตีความหมายของคำกลอนที่พ่อเหย้าเล่าเว้าออก บ่ว่าสิเป็นเวทีน้อยเวทีใหญ่ อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ซ่าง คำนี้พ่อเหย้าเล่าเว้าไว้ คือถืกหมดในทุกมื้อนี้ คล้ายๆ กับเป็นพุทธทำนาย
พุทธทำนายล่ะ
ครับ
มันถืกมาเบิดได้เลย
สวัสดีประชาทานผู้ที่มาในงานคืนดีก็ดี อยู่หูอยู่นาตาอยู่บ้านหัวลานอย่าลืมคล้อง ฮีต 12 ของพระเจ้าพากันจื่อจำเอา เจ้าสมัวเมาหลงพุทธองค์กันจังซี่ เนี่ย ก็
ศาสนาจวนเข้า
ศาสนาจวนเข้า
2,000 ฟ้าสิลั่น
2,000 ฟ้าสิลั่น
เมืองสวรรค์สิกลายเป็นป่าช้า
พญาบาลสิลักหนี
นั่น ตลอดทุกมื้อนี้ผีป่าเหี่ยวเลี้ยวกัน ผีป่าเหี่ยวก็ได้แก่พวกฆ่ากันด่ากัน
แม่น คือผีป่าเหี่ยวเลี้ยวกันกับพี่น้องก็ตีความหมายเอาเองโลด ว่ามันบ้านเมืองเป็นจังได๋
เมืองสวรรค์สิกลายเป็นสนามรบ เห็นบ่ล่ะ
แม่น แต่ก่อนเมืองไทยเนี่ย เคยอยู่เย็นเป็นสุข
เย็นสุข มันมาตลอดนี้
แล้วบัดนี้ก็แวะเข้าไปหม่องนั้นจักหน่อยเนาะ คนก็ญาติชิงวิ่งราวญาติกันอยู่กันกินเป็นบ้านเดือดเมืองฮ้อน
เพราะว่ามันอยู่กับอันเนี้ย
ครับ เนี่ยล่ะ
เพราะว่ามันแบบว่าอยู่กินมันคนมันหลายขึ้นมานะ
ครับ
อะไรเงี้ย
มันมีต่อไปอีกเด้ อีหยังก่อ ว่าพญาบาลสิลักหนี
ตลอดทุกมื้อนี้ผีป่าเหี่ยวเรียกกันเมืองสวรรค์สิกลายเป็นสนรกภพเป็นเจ้าตกปีจอมานี่ยังแค่ปีละเจ้าว่า ตรงกับศาสนาพุทธกาลอ่านอ่างว่างไว้ทอใด ตัวคนปีไก่ใจใกล้เราไปจอกุนหมุนพ่อปันกังหันปันปวนคนเล่า คนสิไหลมาเขาจอกับกุน คนสิวุ่นพ่อมาสินเขาปุน คนสิวุ่นวุ่นกัน ศาสนาจ้อจั่นมันสิแม่นจริงไหม
นี่อันนี้ถืกแล้วเด้
ใกล้ถึงพญาธรรมผู้สินำมาล้าง สิมาทางแปลวฟ้าหอมาให้คนเบิ่ง เพิ่นสิถือเอาเขืองมาฮอนเอาผู้ฮู้ ตัวดูถอนหมู่เฮาเด้ บาดน่ะ ฮอนเอาแต่คนดีๆ เด้บาด
บัดนี้คนบางคนนี่สิบ่ฮู้เด้ว่าเขืองมันอีหยัง
นั่นแหละ
เขืองก็คือพระธรรมคำสั่งสอน
นี่แหละของพระพุทธเจ้า
พระธรรมคำสั่งสอน ผู้ใดปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลกินในธรรม บ่เบียดเบียนพี่น้อง บ่เบียดเบียน คือบ่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด คนนั้น
คือ
สิหนีหลุดพ้น คือข้างอยู่เขือง
คนดีจังสิรวยได้ คนหมายง่ายบ่ง่ายโลด
ครับ แม่น
คันคนบ่ดีก็ฉิบหายมาบอดไป
ครับ
ก็เลยซื้อมื้อนี่ล่ะ แต่ว่าสระอาจังยังกินกันวุ่นวายอยู่นี่
นั่นล่ะ
บ่หัวซะไฮ่ซะนาก็ไปซื่อล่ะ มึงถือมาเบิดเด้อล่ะ
มีอยู่ก่อนหนึ่ง แต่ว่าผมหากว่าบ่ได้แล้วก็จื่อบ่ได้ดอก เพิ่นว่าซุมื้อนี้นาบ่มีเจ้า ข้าวบ่มีลาน นี่ อันนี้แม่นอีหลี นาบ่มีเจ้านี่ครับ เพราะว่า เอานาไปอยู่ไสล่ะ
นั่นแหละ พุ่นแล้ว
ธ.ก.ส. ติ
ธ.ก.ส. พุ่น
ข้าวบ่มีลาน สีใส่ใส่พ่อ
สีใส่รถ
สีใส่รถ <laughs> เนี่ย
ตะกี้มันมาเนี่ยว่าแต่พุ่นเนี่ย
นั่นล่ะ
มันมาแต่งใส่ปุ๋ยนี่เนี่ยเขาอยากแต่งมาแต่ก้อนพุ่นอ่ะ
นั่นล่ะ แม่น
แต่งพอเว้านี่
คือจังว่าม้าสิป่งเขาเสาสิออกดอก
เออ ตะกี้คนว่าบ่เชื่อน่ะเอ้า
ครับ
จังลาวกับไทยผิดกันเนาะ ว่าเด้อ เขาเจ้านะ หินฟูน้ำจังพ้อพบกัน
ครับ
ผู้บ่าวผู้สาวซังกัน
แม่น
ตอนบ้าน ตอนนั้นเนี่ย พี่น้องแตกกันนั่น บางลาวเขาแตกกันเนาะ
ครับ
ซังกันนี่หินฟูน้ำ ผู้คนเสียมันบ่ฟูง่ายแล้วน้ำ มันบอกคนบ่เข้าใจ
แม่นครับ
เนี่ย ฟูน้ำก็ยังคือสะพาน เดี๋ยวนี้
ครับ หินฟูน้ำ มันก็อยู่ฟูน้ำ
เออ นี่หินฟูน้ำ จังพ้อพบกัน นี่ละ
ก็คือว่ามันสิมีขัวขวม
เออ ขัวขวม คุณเข้าใจว่าสิหินจมลงน้ำมันเป็นซั่น มันหินคือสะพานนั่นแหละ
ก็นะ แล้วก็ด้วยที่ว่าที่พ่อซุปเปอร์เหย้าอันเว้าไปเป็นขวัญว่า สวัสดีประชาท่านผู้ที่มาในงานคืนนี้ก็อยู่ ที่จริงแล้วน่ะ มันเป็นคำจริง ความจริง ถืกมาตั้งแต่ก่อนพุ้น ซุมื้อนี้แฮ่งถืกคัก
แฮ่งถืกคัก
แต่คนบ่เข้าใจ คนเลยคิดว่าเป็นคำตลกโปกฮา
เออ
แต่ว่าค่ามันก็อยู่ใน
เพราะว่าเฮา
แบบว่า
เว้าเชิงตลก แต่ว่า
เชิงตลก แต่ว่ามันเป็นความจริง
เป็นของจริง
พยายามตอน 3 วันใส่ก็บ่ให้ใส่ปลาตัวใหญ่ บ่ให้ปล่อยใส่น้ำ 3 มื้อบ่ให้ตาย เจ้าสิลอย เฮ็ด เจ้าสิเฮ็ดได้บ่
เนี่ย
ผมไปถามผู้เฒ่าที่เพิ่นเคยสู่ขวัญให้กับลูกกับเต้ายามเข้าพาขวัญแต่งงาน เพิ่นบ่สามารถที่สิตอบผมได้
เป็นคำเหมือนพระเทศน์
มันออกมาจากหนังสือผูก นี่แหละ ผมเลยว่า ผมอยากอนุรักษ์อันนี้ไว้ มานี่ <coughs> เพิ่นว่ามุดน้ำบ่ให้เฮ็ดก้นฟูนี่ ก็คือว่าให้ตั้งใจเฮ็ด จกฮูบ่ให้เฮ็ดแขนสั่น อีพ่อฮู้บ่
บ่
อีพ่อซุปเปอร์เหย้าฮู้ แม่นบ่ บ่ฮู้คือทำท่า
บ่ เจ้า บ่ เจ้า
ฮะ
บ่ หวยบ่ยังเลยนี่
จกฮูบ่ให้เฮ็ดแขนสั่นนี่ คือว่าเฮ็ดให้สุด ขุดให้ถึงเนี่ย
เออ
เพิ่นเว้าไว้ แต่มันเป็นคำสอน
เออ ได้ ได้ ได้
เฮ็ดให้สุดขุดให้ถึง จกฮูบ่ให้เฮ็ดแขนสั่น เสียมขุดมันบ่ให้ถืกหัวอ่อนเนี่ย
ว่าไงคือมันบ่ว่า
ฮะ เสียมขุดมันบ่ให้ถืกหัวอ่อนนี่ก็คือว่า พ่อเป็นพ่อเฒ่า แม่นบ่ ผมไปเป็นเขย ก็คือว่ายามเว้าน่ะ ยามเว้า
อย่าพาดพิงเขาตัวเขย
บ่ ผมเป็นเขยเนี่ย อย่าเว้าให้มันไปกินใจพ่อเฒ่าแม่ตา ตระกูลเขานั่น
เออ อย่าเขามาเรียน
อย่าไปเว้าให้มันเขาเครียด
เออ
เสียมขุดมันบ่ให้ถืกหัวอ่อนเนี่ย หัวอ่อนก็คือใจเขาหั่นล่ะ เขาสิเครียด อีกทั้งบ่อนน้ำใหญ่วังใสเนี่ย
เออ
น้ำบ่อนใดลึก ศึกบ่อนใดยากเนี่ย ฮากไม้ใหญ่บ่ให้เอาขวานฟัน เจ้าสิเฮ็ดได้บ่
นั่น
เอา
ก็บ่ได้แล้ว ก็สิงัดออกมา
น้ำบ่อนใดลึก ศึกบ่อนใดยาก ฮากไม้ใหญ่บ่ ก็คือว่ามูลมังสังขยาตข่อยเนี่ย
เออ เออ
เจ้าสิเฮ็ดได้บ่
เออ
มูลข่อยหลายๆเนี่ย เจ้าสิดูแลได้บ่
มันน้อย
เออ บ่แม่นน้อยๆเนี่ย นี่ล่ะ จำแบกไม้กอไผ่อีกทั้งกอเนี่ย อันนี้พ่อฮู้จักบ่
อันนี้เนี่ยรักษาหมดติ
ฮะ
เออ ทั้งกอ
ตระกูลเขาหมด กอหมด เหล่าเขานั่นคือให้เขยนี่ฮักเขาหมด
เออ
มีแนวอยู่แนวกินก็คือว่าส่งเขา
เออ อย่าหลีกหน้านี่หน้าหนึ่ง
แม่น จำแบกไม้กอไผ่อีกทั้งกอนี่คือเหล่าคือกอเขาคือให้เฮาฮักเขา จำขึ้นไม้ลำดัวบ่ให้ถอย จำขึ้นไม้ลำดัวบ่ให้ถอยนี่คือว่าต้องเฮ็ดให้ได้ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาฟันน้อยมันคือว่าค้านบ่ได้อะ มาอยู่นำข่อย จำขึ้นไม้ลำดัวบ่ให้ถอย จำให้ลอยวังน้ำหนองหลวงบ่ย้านขุ่นเนี่ย โอ้ย จำให้ลอยวังน้ำหนองหลวงบ่ให้ขุ่นเนี่ย คืออย่าเด็ดขาด อย่าไปเว้าให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจเขา เออ เว้าหยังก็คือให้ดีหมด จังซี่แหม เขาผิดปานใดก็คือให้ถืก จำให้ลอยวังน้ำหนองหลวงบ่ให้ขุ่นนี่ นี่ล่ะ
เออ
ปลาตัวใหญ่บ่ให้ปล่อยใส่น้ำ 3 มื้อบ่ให้ตาย เจ้าเฮ็ดได้บ่
บ่ได้แล้ว ปลาตัวใหญ่แหม
เออ ปลาตัวใหญ่บ่ให้ปล่อยใส่น้ำ 3 มื้อบ่ให้ตาย ก็คือว่า
ยังบาด
เลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่าได้บ่
โอ้
ซุมเฒ่าๆ อยู่เฮือนเนี่ย
เลี้ยงได้บ่
เลี้ยงได้บ่
เออ
อยากกินหยังก็หาให้กิน
เออ
อย่าค้าน นั่นล่ะ ปลาตัวใหญ่บ่ให้ปล่อยใส่น้ำ 3 มื้อบ่ให้ตาย
อันนี้สั่งสอนเฒ่ามุนินติ
แม่นครับ มันเป็นคำสอน คำสอนของคนตระกูลนั่นเลย ผู้ใดที่ไปเป็นเขยในตระกูลนั่น คือต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติตามข้อนี้
แม่น นี่ล่ะ สิเฮ็ดได้บ่ นี่ล่ะ ผมเลยว่า คันลำเรื่องนี้ มันสิมีคำสอนตัวนี้
เป็นคติสอนคน
ครับ คนที่ได้เบิ่ง
เฮาก็ได้แปลเขาไปนำ รู้นำ
ครับ
ฮู้จักบ่จังซี่นะ แล้วก็อธิบายเขาฟัง
ครับ อธิบายก็คือว่าต้องให้ผู้แม่เฒ่าพุ้นละอธิบาย
อธิบายพุ้นละ เออ เอาว่ามึงบอกเขาฟังของเฒ่าแม่เนี่ย จังซี่นะ
อุ้ย ผู้ใดสิเฮ็ดได้ปะนะ
นั่น
ผู้พ่อนี่เป็นพ่อของท้าวแพงศรีนี่ อุกอังทังเทเลย ลูกกูสิเฮ็ดได้บ่น้อพะนะ
เฮ็ดบ่ได้เด้อ คันปานนั้นเนาะ
บัดนี้ก็กลับคืนเมือบ้านก็มาเว้าลูกเว้าเต้าว่า อย่าเอาเถาะลูกหลา มันยาก ค่าดองก็แพง โตที่ไปปฏิบัติจังซั่นจังซี่ก็บ่ได้ บ่ได้ดอกลูกหลา อย่าเอาเถาะ นัตถิตัณหาสมานาทีนั้น พระจอมท่านเพิ่นตรัสว่า แสนนาทีแสนแม่น้ำ บ่มีเสี้ยวท่อกาม แสนแม่น้ำยังบ่ท่อตัณหา แสนคงคายาวสุด บ่ท่อบาอยากมีน้อง
นั่น
คนเฮานี่ตัณหาของสงสารบ่พ้นโลก โอคะสี่หน่วยกว้าง ไผสิขวมก็บ่กายดอกพ่อเอ้ย เว้นแต่ท่านผู้เพิ่นผ่านสมาบัติ ตัดตัณหาความทะยานอยากเสียสูญสิ้น อินทรีย์ห้า กายธาตุสี่ 32 ส่วนนี้ มาโฮมเข้าเอิ้นว่าคน ผู้เพิ่นหนีล่วงพ้น เอิ้นว่าอสุภะ ว่าเป็นของปฏิกูล เสื่อมสูญบ่คงที่ นั่นละหนีไปได้บ่มีใจมาข้องเกี่ยว เรียกว่าใจดวงเดียว นิรพานบ่อนบันวิญญาณยังสัวนิรันดร์ แต่ว่าใจเท่านั้นบ่เป็นดังอรหันต์เพิ่นดอกน้อง เท้ายังฝันอยากมีเมียมาอยู่เฟือแฝงสวน เนี่ย ราษฎรเต็มบ้านหรือราชาผู้ยศใหญ่ มีแน่บ่ไผสิเถียงว่านายนาผู้หญิงนั้นให้ว่ามา พ่อกันนี่ว่าบ่มีเหลวแต่พ่อกัน เอากับแม่เจ้าพ่อก็บ่ได้เปิดใบเบี้ยผู้หญิงเด้อล่ะซุมื้อหากบ่มีผู้เอาพ่อซื่อๆเปรียบดังเท้าโอเอาคะนิ่งสาวนางคำพาผู้ขาดองของเก่า พ่อเอ๋ยเฮ็ดจังได๋ข่อยเสียวผู้อื่นใด เพิ่นยังว่าสิบลังค้างบ่ฮ้อนคือเสียงของสิบลำคองบ่ฮ้อนคือทะเลอ่าวสิบผู้สาวงามงามสาวผู้สาวโกโก้บ่ป่านน้องผู้ขาแพงนั่นดอกนะ ผมตัวนั้น ป่านนั่นติลูก คือ ในจังหวะนั้นครับเพราะว่าคือยังก็สิบ่ให้ลูกเอาแต่ว่ามันขัดลูกบ่ได้ลูกมันมักแฮง ก็เลยว่าผูกเฮียนตามใจผู้อยู่แฉนอูตามใจผู้นอน ไปขอเงินซะ ไปหาเงินน้ำพี่น้ำน้องยืมเงินน้ำพี่น้ำน้องมาได้สามสั่ง
โอ้
ก็เลยไปฮอดแล้วมันบ่ได้เขาบ่เอาเขาสิเอาเก้าสั่งนี่มองห้างขันหมากนี่คือมองหนึ่ง บาดนี้พ่อบ่ได้กัน แต่ว่าผู้บ่าวผู้สาวนั่น เขามักกันเด้แต่พ่อกับแม่บ่เอา นี่แหละมันเลยมาเกิดว่ามีคนสู้กัน เป็นคนคู่แรกที่สู้กันในตอนนั้น นี่แหละว่าคือลำเรื่องเนี่ย คันสมมุติว่าได้ กะจังให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ติดตามให้เพิ่นได้เบิ่ง มื้อนี้คือเฮ็ดเป็นน้ำย่อย เว้าโค้งเรื่องให้ฟังว่ามันเป็นจังได
มื้อนั้นจังเบิ่ง
มื้อนั้นจังเบิ่ง จังติดตาม
เพราะว่าสิมีการแสดงอยู่
ครับเพราะว่าจะมีการแสดงให้เบิ่งว่ามันเป็นจังได
ตัวเท่าตัวนาง
ครับมีเป็นศิลปะการแสดงของ หมอลำตั้งแต่ก่อนแต่กี้
หมอลำเท่ามูนิน
ครับเท้ามูลนิน
มูลนิน
ครับมูลนิน
มูลมังสกายาเดล่ะ
บ่มุนนี่เพิ่นว่าแตะกี้มันเป็นคำบาลี มุนอันนี้เพิ่นพาว่าเด้ผมก็บ่ฮู้ มุนนี่ย่อมาจากน้ำคนตั้งแต่ก่อนแตะกี้บ่มีคนสู้กัน ก็เลยมีนางคำพากับแพงสีเนี่ยมาสู้กันก็เลยคนนี่ก็เลยเว้าพื้น ก็เลยเป็นนินทาก็เลยเอาคนเว้าพื้นมาย่อเข้าจ่อๆสองคำคือมุนนินว่าซั่นอันนี้เพิ่นเว้ามา ครับก็เลยได้เว้าต่อ
ก็สิว่ามุนนินทามันยาวโพด
ครับ เนี่ยก็เลยว่ามุนนิน มันยาวไปฮอดพุ่นเด้ พญาเมืองเอกเมืองโทพุ่นเด้ครับ พญาเมืองเอกเมืองโท เพิ่นก็ว่าสิมาเอานางคำพา เพราะว่านางคำพานี่เป็นสาวซาสาวลือแห่งบ้านปัจจันตคาม แต่ว่าบัดนี้เพิ่นบ่ได้ เพิ่นก็เลยว่าสิบ่เอาเมีย ในเกิดมาชาตินี้ คือว่าสิบ่เอาเมีย ขอลูกไปสืบหน่อแทนแนว สิไปสถาปนาท้าวมุนนินนี่ ให้เป็นราชโอรสเพื่อขึ้นสืบสันติวงศ์ต่อไป ซั่นเด้
ท้าวมุนิน
ท้าวมุนินนี่ บาดนี้ผู้พ่อนี่ก็บ่อยากให้ล่ะ คือฮักลูกแพงลูก แต่ว่าด้วยความฮักก็อยากให้ลูกได้ดีก็แม่น แล้วก็คิดเห็นว่าความผูกพันตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินใหญ่ๆ เพิ่นก็ยังลงมาหาสาวคำพาบ้านปัจจันตคาม ก็เลยว่ายกลูกนี่ให้ ทั้งๆ ที่ว่าฮักลูกฮักจั่งแตงแพงจั่งตา ให้ไข้แทนก็บ่ถอย ให้ตายแทนก็บ่ย้าน ขอแต่ให้ลูกยัง ครับ นี่ล่ะ ก็เลยได้ตัดสินใจยกท้าวมุนินนี่ ให้เป็นลูกของพญาเมืองเอกเมืองโท โอ้ พญาเมืองโท คือพญาชมพูนะครับ นี่ล่ะ ก็เลยว่า อยากให้พ่อเนี่ยเฮ็ดคลิปนี้อยู่นะครับ
ก็จะรอประสานงานเบิ่งเนาะพ่อ
ครับ ยังเอากัน
ครับ นี่แหละ
เพราะว่าโครงสร้างของเรื่องพ่ออยากก็ละ มันต้องเบิ่งถ่า อยากให้มันได้อัน
ให้มันได้
พี่แขก แม่แขกมาโดยสำบายเลย แขกก็มีเนี่ยก็สำบาย
ทั้งพี่สองได้แล้วเนาะ ครูเดียนได้แล้ว รอแม่แขก เราต้องเดินทางไปหาแม่แขกเบิ่งซิ
แขกกัน
ครับ คันได้
ประสานงาน
คันบ่ได้ ก็คือว่าเฮาก็จั่งมา
คันบ่ได้ก็มาคือเก่า
มาคือเก่า คือเฮ็ดคือเก่า ครับ
มันบ่ได้แม่แขกมาก็มาคือเก่า
ครับ บาดนี้มื้อใด พ่อก็จั่งนัด
นั่นละ
ประสานมาเนาะ